คือมีหลายคนเนี่ยถามว่าคณิตภาคกกทมเนี่ยออกสอบเรื่องอะไรบ้างนะคะ อันนี้ครูนุ๊กขออ้างอิงจากที่เคยเห็นว่าออกสอบจริงๆนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะหนึ่งเลยที่ทุกคนจะต้องเก็บนะคะ แล้วก็ออกสอบตลอดเลยคือเรื่องของอนุกรมค่ะ2นะเป็นเรื่องของตารางวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ3อุปมาอุปไมย4ความเพียงพอของข้อมูล5สดมค่ะ แล้วก็6เงื่อนไขภาษา7ตรรกศาสตร์นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าการให้เหตุผลก็ได้นะ แล้วก็8นะคะก็จะเป็นคณิตทั่วไป คณิตทั่วไปเช่นเรื่องอะไร สมการ เปอร์เซ็นต์หรมครนนะคะ ความน่าจะเป็น อันนี้คือส่วนที่เคยออกสอบทั้งหมดเลย แล้วก็นิดนึงนะคณิตทั่วไปอะค่ะ ครูนุ๊กแนะนำว่าควรจะต้องเก็บเพิ่มนะ มีเรื่องอะไรที่จะต้องเก็บเพิ่มบ้าง ครูนุ๊กขออ้างอิงจากในคอร์สนี้ละกันนะ เพราะว่าคอร์สนี้สามารถสอบได้ทั้งท้องถิ่นนะคะ แล้วก็กทมเลย มีเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็คือนิติสัมพันธ์นะคะ มีอัตราส่วน สถิติ พื้นที่อะไรพวกนี้ควรจะต้องเก็บทั้งหมดนะคะ เพราะว่าสามารถออกสอบได้เลย ส่วนใครที่แบบครูนุ๊กหนูจับต้นชนปลายไม่ถูกหนูไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงนะคะครูนุ๊กก็ขอแนะนำเป็นคอร์สนี้มากๆ ในคอร์สนะคะสามารถสอบได้ทั้งท้องถิ่นนะ แล้วก็กทมเลยนะคะ ก็คือจะมีคณิตเน้นๆเลย ซึ่งใครไม่มีพื้นฐานเนี่ยครูก็มีการปูพื้นฐานให้ทั้งหมดนะคะ ใครที่อยากได้คอร์สนี้นะคะ สามารถกดตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ค่ะ